มาแล้วขบวนที่ 937 กรุงเทพบ้านพลูตาหลวงทำขบวนโดยรถคิฮะ183กำลังเข้าสถานีมักกะสันครับ แสงไฟจ้ามาแต่ไกลเลยนะครับ ออกแล้วครับ คลายเบรกแล้วนะครับ กรุงเทพพลูตาหลวงขบวนที่ 937 มาแล้วครับขบวนที่ 384 ต้นทางชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง กำลังเข้าสถานีมักกะสัน เข้ารางสับนะครับ เข้ารางหลีกนะครับเนื่องจากจะมีรถสวนนะครับ มาแล้วนะครับดับไฟแล้วนะครับ ได้อัลสตอมหมายเลข 4224 ทำขบวน
โปรดทราบที่นี่สถานีมักกะสันก่อนจะลงจาก
มาแล้วครับขบวน พิเศษโดยสารที่ 997 กรุงเทพปลายทางจุกเสม็ด กำลังจะเข้าสถานีมักกะสันแล้วนะครับ มาแล้วนะครับเสียงแต่ K3 นักวิ่งอังกฤษ เห็นนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียว
โปรดทราบที่นี่สถานี มักกะสันก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
ตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีมักกะสันได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่ 997 ปลายทางสถานีสุขเสม็ดออกจากสถานีมักกะสัน
ออกแล้วนะครับขบวนที่ 997
เมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ไปจุดรวม 150 คลองตันหัวหมากเป็นสถานีต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขยับขาตั้งกล้องนิดนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัย ออกไปแล้วนะครับผมสปรินเตอร์ขบวนที่ 997 ครับชุมทางศรีราชา เนี่ยกองเก็บ เขาเรียกว่าย่าน CSR แล้วกัน โอ้ อิตาชินะครับสองคัน ไปแล้วนะ ของปตท.
นะครับถึงสถานีบ้านภูตาหลวงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยพวกตู้เก่ารวมถึง พวก ตู้ของคีฮะ58และ28นะครับ นี่ครับจอดอยู่นะครับ สภาพก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ นี่คือ และภายในนั้นเราจะเห็นเหมือนหัวรถจักรแปลกๆอยู่หัวหนึ่งนะครับ พร้อมกับตู้โดยสาร แล้วก็ตรงนี้นะครับที่จะเต็มไปด้วย เศษซากของรถคีฮะ58นะฮะ มันมีตู้ตยบตยอยู่นะครับ และที่สำคัญไฮไลท์ มีคีฮะ183อยู่ด้วยนะครับ กำลังเติมน้ำอยู่เลยเนี่ย รถคีฮะนะครับ พร้อมกับรถดีเซลรางสปรินเตอร์นะครับ มาจอดกันที่บ้านภูตาหลวง การกลับตู้นะ กลับตู้ที่สถานีบ้านภูตาหลวงนะ ส่วนที่เหลือก็จะไปสถานีจุกเสม็ดนะครับ
ตัวนี้แหละตัวนี้เอามาเนี่ย
ไปแล้วนะครับ นี่เจอรถที่ฮะติดเครื่องอยู่นะครับ จอดคู่อยู่กับสปรินเตอร์เลยนะครับ รถสปรินเตอร์ และด้านหลังก็จะ เห็น ซากรถเคีย58และ28นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันที่ป้ายสถานีบ้านภูตาหลวงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ